ข่าวรอบดึกแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดประจำวันที่ สิบสอง สิงหาคม โดยโค้ชเทพฟุตบอลแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดเที่ยงคืนนี้ขอเสนอเอาละยังไงเมื่องานนี้นักเตะมีใจแล้วแมนยูยื่นคว้าจิ๊กซอว์ตัวสุดท้ายอย่างแน่นอนหากว่าหนึ่งตัวแปรเข้าทางในครั้งนี้นะเมื่องานนี้นักเตะมีใจอยู่แล้วนะครับเมื่อแมนยูยื่นคว้าตัวจิ๊กซอว์ชิ้นสุดท้ายหากว่าทางด้านของตัวเขาสนใจจะมาแมนยูจริงเมื่อลอรี่วิชเทลและก็ดิวิชเออร์สตีนสอนนักข่าวหัวแถวของจีอาร์เนติกสื่อชั้นนำของเมืองผู้ดีรายงานข่าวล่าสุดบอกว่าแมนยูยังคงที่จะเดินหน้าในการคว้าตัวคาร์ลอสบาเดบามาจากทางด้านของไบรตันแอนด์โฮฟอัลเบียนทีมร่วมศึกฟุตบอลพรีเมียร์ลีกอังกฤษโดยคาร์ลอสบาเดบากลายมาเป็นเป้าหมายอันดับที่หนึ่งของบริเวณอาโมริมกุนซือของทางด้านของฝั่งแมนยูก่อนที่จะปิดตลาดนักเตะในช่วงซัมเมอร์นี้หลังได้สามกองหน้าใหม่เข้ามากันครบแล้วไม่ว่าจะเป็นทั้งบาติอุสคุนยาไบรอันเอเบโมและก็เบนจามินเชสโกล่าสุดนั้นบรอดี้วิชเทลและก็เดวิดเออร์สตีนระบุนะว่าแมนยูกำลังสำรวจหนทางที่จะบรรลุข้อตกลงในการจะคว้าตัวคาร์ลอสบาเดบามาเตรียมเสริมแดนกลางให้กับทางด้านของทีมในครั้งนี้ได้ซึ่งมิดฟิลด์ทีมชาติแคเมรูนเองก็พร้อมจะย้ายมาร่วมงานและเงื่อนไขส่วนตัวก็ไม่ได้มีปัญหาในครั้งนี้อย่างไรก็ตามไบรอันเองก็ต้องการค่าตัวประมาณหนึ่งร้อยสี่ล้านปอนด์หรือราว สี่พันหกร้อยแปดสิบ ล้านบาทเนื่องจากว่าคาร์ลอสบาเดบาจะคงเหลือสัญญาสามปีและก็มีออปชั่นเพิ่มเติมอีกหนึ่งปีซึ่งงานนี้แมนยูเองนั้นก็จะยังคงไม่ยื่นข้อเสนอจนกว่าจะเชื่อนะว่ามีโอกาสที่จะประสบความสำเร็จในครั้งนี้ค่อนข้างจะสูงทางนี้แมนยูจำเป็นจะต้องขายนักเตะบางคนออกไปก่อนเพื่อที่จะหาทางหรือว่าหางบประมาณมาปิดดีลคาร์ลอสบาเดบาหลังจากที่เสริมทัพนะฮะไปแล้วมากกว่าสองร้อยล้านปอนด์หรือประมาณ เก้าพัน ล้านบาทในช่วงซัมเมอร์นี้ส่วนด้านฟาบริซิโอ โรมาโน่นักข่าวผู้เชี่ยวชาญด้านตลาดนักเตะและก็อีกรายหนึ่งนะฮะก็เปิดเผยบอกว่าแมนยูใกล้จะขายอาเดอันโดกานาโชได้แล้วหลังจากที่นักเตะตกลงเงื่อนไขส่วนตัวกับเชลซีและก็เหลือเพียงแค่การจะบรรลุข้อตกลงระหว่างสองสโมสรในครั้งนี้เพิ่มเท่านั้นซึ่งหากว่าแมนยูเองนะผมสามารถที่จะขายอาเดอันโดกานาโชและก็ตกลงเงื่อนไขส่วนตัวกับทางด้านของฝั่งเชลซีเหลือเพียงแค่การบรรลุข้อตกลงระหว่างสองสโมสรในครั้งนี้เท่านั้นซึ่งหากว่าแมนยูเองสามารถจะขายอาเดอันโดกานาโชได้ค่าตัวตามที่ต้องการในระดับห้าสิบล้านปอนด์หรือราวอยู่ที่ประมาณ สองพันสองร้อยห้าสิบ ล้านบาทก็จะทำให้มีงบประมาณในการเพิ่มเติมสำหรับการคว้าตัวคาร์ลอสบาเดบาตามแผนของบริเวณอาโมริมในครั้งนี้ก็เป็นได้ก็เป็นว่างานนี้ต้องรอลุ้นกันต่อไปก็ได้กันนะฮะผียังจะล่าตัวนักเตะเพิ่มเติมอยู่นะ เรามาดูข่าวต่อมากันครับ อะไรยังไงงานนี้ไม่ใช่แค่ทางด้านของทางฝั่งค่าเหนื่อยซะแล้วเมื่อเงื่อนไขที่แมนยูต้องทำก่อนจะปิดดีลจานลุยจิ ดอนนารุม่าเมื่องานนี้แมนยูเองอาจจะคว้าตัวจานลุยจิ ดอนนารุม่าจากเปแอสเชได้ก็ต่อเมื่อองเดรโอนาน่าย้ายออกต้องพร้อมต้องพิจารณาค่าเหนื่อยที่สูงถึง สามแสน ปอนด์ต่อสัปดาห์และก็การันตีตำแหน่งมือหนึ่งในครั้งนี้เพิ่มเติมอีกด้วยโดยดอนนารุม่าเองย้ายจากทางด้านของเอซีมิลานมาสู่กรุงปารีสแบบไร้ค่าตัวหลังจากที่มีกรณีพิพาทขอขึ้นค่าจ้างเมื่อปี สองพันยี่สิบเอ็ด พร้อมกับโชว์ฝีไม้ลายมือสถาปนาตนขึ้นแท่นหนึ่งในผู้รักษาประตูที่เรียกว่าดีสุดในโลกแต่ว่าในระยะหลังเนี่ยกลับมามีความไม่พอใจในเรื่องของค่าเหนื่อยทำให้เกิดความตึงเครียดภายในทีมที่เกิดขึ้นในครั้งนี้โดยการขอเงินเพิ่มค่าจ้างของดอนนารุม่านั้นทำให้ความสัมพันธ์ของเขากับเปแอสเชเองนั้นมีปัญหาทันทีโดยล่าสุดทีมแชมป์ยุโรปเองก็ได้คว้าตัวบรูก้าชาลาวิเย่มาจากทางด้านของเบรลพร้อมตัดชื่อของจีโจ้หลุดโผทำศึกยูฟ่าซุปเปอร์คัพพบกับทางด้านของท็อตแนมฮอตสเปอร์ที่อูดิเนเซ่ประเทศอิตาลีในคืนวันพุธที่ สิบสาม สิงหาคมอันเป็นการส่งสัญญาณชัดเจนถึงการสับเปลี่ยนมือหนึ่งในรั้วปรักเดอะแพงโดยตามการรายงานข่าวจากลอรี่วิสเวชนักข่าวจาก The Atlantic เปิดเผยบอกว่าแมนยูอาจจะพิจารณาในการคว้าตัวดอนนารุม่าหากว่าโอนาน่าย้ายออกจากทางทีมในครั้งนี้ก่อนซึ่งยังคงไม่มีสัญญาณใดๆที่บ่งชี้ว่าในด่านทีมชาติแคเมรูนจะย้ายไปไหนในอนาคตอันใกล้นี้อย่างไรก็ตามการเสริมทัพตำแหน่งผู้รักษาประตูของทัพปีศาจแดงเองนั้นอาจจะเกิดขึ้นได้หากว่าสถานการณ์หรือว่าเปลี่ยนแปลงไปในครั้งนี้ยังมีอีกการรายงานข่าวระบุนะว่าดอนนารุม่าในวัย ยี่สิบหก ปีอาจจะขอค่าจ้างสูงถึง สามแสน ปอนด์ต่อสัปดาห์ หากเขาตัดสินใจย้ายมาที่โอลด์แทฟฟอร์ดซึ่งทำให้ทีมปีศาจแดงของบริเวณอัมริมยังคงยิ่งต้องพิจารณาเงื่อนไขที่เหมาะสมทั้งในเรื่องของการเงินและก็การรับประกันตำแหน่งผู้รักษาประตูมือหนึ่งในทีมเพิ่มเติมในครั้งนี้ เป็นว่างานนี้ต้องรอดูกันต่อไปก็ได้กันว่าจะเป็นเช่นไรครับ เรามาดูข่าวต่อมากันครับ อะไรยังไงเชสโก้ขันอาสาถอดรูปเงาะผีสู่สังทองก็แล้วกันนะ เมื่องานนี้ทางด้านของทางฝั่งนะฮะทางด้านของเบนจามินเชสโก้กองหน้าแมนยูเองก็เปลี่ยนไปด้วยทัศนคติที่เป็นบวกและก็ไฟแห่งความทะเยอทะยานในครั้งนี้ขันอาสายกระดับกับทางด้านของผลงานจากทีมงานจากคอนเทนต์ขวัญใจคนมีมไปสู่โคตรอันตรายที่คู่แข่งเห็นชื่อต้องขยาดในครั้งนี้เพิ่มเติมทันทีนะโดยงานนี้เชสโก้ก็คือหนึ่งในสามแนวรุกใหม่ที่แมนยูเสริมทัพในตลาดซัมเมอร์นี้ร่วมกับทางด้านของฝั่งบาติอุสกุนยาไบรอันเอเบลโม และก็วอดวายเกินกว่า สองร้อย ล้านปอนด์ในครั้งนี้ ซึ่งเจตนาของแข้งวัยสองปีรายนี้ก็คือพาทัพปีศาจแดงออกจากสถานะทีมก้นตารางคะแนนไร้ความสำเร็จเมื่อช่วงซีซั่นก่อน เพื่อจะแปลงสู่ทีมเกรดลุ้นความสำเร็จภายในปีแรกที่เข้าร่วมชายคาในครั้งนี้ ซึ่งความทะเยอทะยานของผมที่แมนยูก็คือช่วยให้ทีมของเรานั้นดีขึ้นกว่าเดิม ภาพรวมที่เห็นถือว่าเราเองนั้นประสานงานกันได้ดีร่วมหัวจมท้ายกันทั้งทีม พยายามจะเติบโตไปพร้อมๆกันทีละขั้นตอน ดีขึ้นอย่างชัดเจน การเปิดปากผ่านทางด้านของ เอ็ม ยู ที วี ในครั้งนี้ เราเองค่อยๆเนียบขึ้น ก็แค่ต้องอาศัยเวลาบ่มให้บินสูงขึ้นทุกครั้ง ส่วนผสมที่นำพาเราไปถึงจุดๆนั้น ประการแรกผมคิดว่าก็คือความเป็นแมนยู นี่คือสโมสรที่รุ่มรวยประวัติศาสตร์อันน่าทึ่งเลยนะ คุณขุมกำลังก็ยอดเยี่ยม เราทำกันได้ดีขึ้นในทุกๆวัน เหตุผลเหล่านั้นทำให้คุณนั้นเลือกมาร่วมงานที่นี่ เป็นพลังงานที่ผลักดันให้เรานั้นอยากจะมีส่วนร่วม โดยรวมแล้วคิดว่าเป็นแผนงานอันยอดเยี่ยมเลยก็ว่าได้ แล้วผมก็แทบจะอดใจรอไม่ไหวจริงๆ ที่จะได้เริ่มบู๊กับพนักของฝั่งผีแดงแล้ว เพราะแค่มาอยู่เพียงแค่ไม่กี่ชั่วโมงก็รู้สึกอัศจรรย์ใจมากๆแล้ว สัมผัสทันทีได้เลยนะว่าต้องเป็นครอบครัวที่ดี และก็ปลาบปลื้มเมื่อได้เป็นส่วนร่วมในครั้งนี้นั่นเองนะ รู้สึกดีได้เลย มีตราสโมสรบนตัวยิ่งโก้เข้าไปใหญ่ หวังว่าจะได้เล่นมากมายในเกม และก็พยายามจะเป็นตัวแทนของแมนยูในทางที่เรียกว่าดีสุดเท่าที่สามารถจะทำได้ เชสโก้ก็เปิดตัวต่อหน้าแฟนบอลที่โอลด์แทฟฟอร์ด ในเกมกระชับมิตรที่เสมอฟิออเรนติน่าไปหนึ่งต่อหนึ่งเมื่อสัปดาห์ที่ผ่านมา และต่อไปก็คือลุ้นเป็นเปิดชื่อใช้งานในเกมพบกับอาร์เซนอลวันที่ สิบเจ็ด สิงหาคมที่จะถึงนี้ เป็นแต่ว่างานนี้ต้องรอดูกันต่อไปก็แล้วกันนะฮะ ขอเป็นเงาะถอดรูปซะอย่างนั้น ต้องชัดเจนนะ เรามาดูข่าวต่อมากันครับอะไรยังไงงานนี้ขอชัดๆหน่อยก็แล้วกัน ไม่ใช่แค่การ์นาโชซะแล้ว เชลซียังเล็งอีกหนึ่งแข้งแมนยูเสริมแกร่งล่าแชมป์ซีซั่นใหม่ โดยงานนี้ไม่ใช่แค่อเดอันโดการ์นาโชเพียงแค่คนเดียวเท่านั้น เมื่อเชลซียอดทีมแดนผู้ดียังคงเล็งไปที่อีกหนึ่งแข้งของแมนยูจะมาเสริมแกร่งล่าแชมป์ในช่วงซีซั่นใหม่ในครั้งนี้ เรียกว่างานนี้ไม่ใช่แค่อเดอันโดการ์นาโชเท่านั้นนะฮะ เมื่อหน้าของฝั่งสิงโตน้ำเงินคารามเชลซี ทีมดังแห่งศึกฟุตบอลพรีเมียร์ลีกอังกฤษ ภายใต้การนำทัพของเอนโชมาเรสกาผู้จัดการทีมชาวอิตาลียังคงเล็งอีกแข้งของทัพปีศาจแดงแมนยูเสริมแกร่งล่าแชมป์ในช่วงซีซั่นใหม่ โดยกันนี้ซึ่งอีกแข้งดังกล่าวที่ว่านี้ก็คือคอบบี้เมนูกองกลางอนาคตไกลชาวอังกฤษที่มีเครื่องหมายคำถามว่าเหมาะกับการเป็นแผนการนำทีมของโรเมนอาโมริมมากน้อยแค่ไหน เนื่องจากว่าด้านบนนั้นมีบรูโน่ เฟอร์นันเดส มาเทอุส กุนญ่าขวางอยู่ ส่วนกองกลางตัวรับเองก็มีคาซิเมโร่ หรือบอนิเอล อูกาเต้ยืนพื้นอยู่เช่นเดียวกัน นั่นทำให้ยอดทีมแห่งทีมสแตมฟอร์ดบริดจ์เองนั้น อาศัยจังหวะดังกล่าวหวังที่จะคว้าตัวแข้งวัย ยี่สิบ ปีรายนี้มาร่วมทีมให้จงได้ หลังจากที่ผ่านมาทั้งนักเตะและก็สโมสร ยังคงไม่สามารถที่จะตกลงสัญญาฉบับใหม่จากของเดิม ที่จะหมดลงในอีก สอง ปีข้างหน้าลงได้ในครั้งนี้เพิ่มเติมนั่นเองนะ ก็เป็นว่างานนี้ต้องรอลุ้นกันต่อไปกันแล้วกันครับ อยากได้ทั้งสองตัวเลยก็ว่าได้นะ ทางด้านของฝั่งเชลซี งานนี้ก็ต้องรีบๆขายออกไป และนี่ก็เป็นสรุปข่าวโดยสโมสรแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดในช่วงเที่ยงคืนครับ ขอบคุณทุกคนตามรับชมผม กดไลค์กดแชร์และกด Subscribe ให้กับผมครับ ขอบคุณเป็นอย่างมากครับ